นั่น โผล่อยู่ตัว
โอ้ยนั่นมันย่อทีมันเนาะ ทีนี่ได้ทีนั่นแตกโปมันเนี่ย มันเก่งได้บ่คือได้บุญ น้อยรถก็สิมาอีกละ รถมาแล้วสิเอาละ
นี่
โอ้
โอ้
อันเนี้ย
ข้าข่อยที่บักหลายวัน
อันแล้ว
เฮ้ย
แต่ว่าท่านเอื้อยสิเอื้อนตัวมาบ่
ว่าอยู่พุ่นละย้อนแล่นๆอยู่ตัวใหญ่ก็บางเช้านี่เด้อน่ะ
แล้วประตูหน้านะมัน
ปลากุ้มบ่ครับ
เบิ่งตาเขาบัดนี้
ปลาขาวกุ้มบ่
แล้วแล้วแต่อยู่นี่เอื้อนแต่ประตูหน้า
<laughs> ขาวกุ้ม คือคุยล่ามแท้
มันสิบ่ได้ย้อนรถนี่แหละ
โอ้ขาวกุ้มอีหลี
มาท่านั่นบ่ได้กันสิมาท่านี่ล่ะ
เอื้อยได้ซ้ำนี่เขาตาโตสิซ้ำได้ มันสิบ่ได้ย้อนรถมั้งวะรถมาอีกแล้ว คุณน่ะ ที่ข้างในตัวน่ะ
โอ้บาดนี้เอา
อืม
โอ้อาญะ <laughs> ปาโถ
เอายากบ่
อาญะเลย
ไปพกได้บ่
พกเลยครับดอกนี้
ตัวน่ะ
เนี่ยเอา นั่นแม่เจ้า
ฮะ
เอาบ่บอกแล้วเอาสากสอดเด็ดๆเนี่ยซั่น
มันนั่งเราตั้งมันเตือนมาค่อยติดเด้ มันบ่อนมันเห็นรถไฟ ดีได้กินดิ บ่แต่เพิ่นดอกผู้ใดเพิ่นกันนั่นให้กันน่ะ
โอ้ ให้มันบ่ถึกถึกตัวนี้ ให้ส่งบ่ดิ้นบ่โดด
กระดุ้งที่ก็ย่อเพ่งบ่ได้หรอมัดเรื่อยตัว
ได้ตัดคุณเนอละเส้นเดียวก็ได้
ดุ้งเอา เออเอากระดุ้งแล้วนะ อืม
อู้ดอกนี้ปะดอกนี้ปะ
อืมอืม
นาน โธ่ อันเนี้ย
กระปูเขาก็เอาไปแล้วนะมัด
ฮะ
กระปูเขาก็เอาไปซ้ำ
นี่ละ โอ้หานั่นก็น่า
เด้อ มาน้ำตื้นบ่
ปลาสายน้ำตื้นลุ่ม
โอ้ <laughs> บาดได้บาดนั่น
ได้บ่สวดเด็ดบ่
ครับ สวยงามเลย
ลองง้อหาอีสัตว์กันนะ ได้บ่
บอก
สวดปะ
สวด
อ๋อ
สวดบ่หลาย แล้วมันสวดมันสิเห็นเต้นออกอยู่ปลายมันพุ่นดอกก็มันสิสวด
เนี่ยปลาไม่ตีว่าว้าวกันนี้
บอกให้เอาตัวน้อย
ได้บ่ล่ะ
ผู้เดินขึ้นสะพานเหมือนเพิ่นแล่นใครอยู่ผู้แล่นแล่นเร็ว
เอาเพิ่นเล่นบ่
เออ
ก็นึกว่าเสียงอีอันโตเกียว
บัวผลปลาเต้นขึ้นไป มีมาอีกแล้วเด้หั่นน่ะ
สวด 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 สวดหน่อยๆ
ปลาเต้นขึ้นสะพานมันมาอีกแล้วคือมื้อเช้านี่แล้วแล้วเมื่อเอากระดุ้งนี่
อืมเป็นจริง
เมื่อยแล้วที
อืม ว้าวเราละกองนุ่งเห็น
นั่น
ไปย่อแม่ ไปย่อทำแม่ อืม
อืม